สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
พบพอกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้านครับ
ครับ กับศรัทธาแห่งขุนเขา เรารักเขาเรารักน้ำเรารักเราครับ
เออไปไปอยู่ไสมาน้อง
ฮะ
วันนี้เดินทางสองคันครับ มาเจอรถแรงครับวันนี้
อ่า
ไป ให้ ตัวเรียนจักจักสิบ
โอ้โดนแล้วเด้
เจ็ดสิบบ่
แมนแมน
เจ็ดสิบบ่
แมน
เอาเจ็ดสิบเดี๋ยวไอ้น้ำก้นเดี๋ยวไอ้แลนหกสิบนะ
ได้ได้ได้
ไปหากินก๋วยเตี๋ยวครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่ปั๊มเซลปากช่อง ไปสองคันคันนี้ไปอุบล
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ของผมของผมบ่ฮอดอุบลผมสิไปข้างในผมสิไป
ข้าง ข้าง ข้างซ้ายผมว่างนะครับข้างซ้ายผมว่าง
บ่บ่
คนนั่งข้างๆก็ผมมี
บ่สายนั่งฟรี ถ้าอยากสบายอีหลีให้นั่งบ่หลังบ่
เออ
ไปนอกไปพาไปกินก๋วยเตี๋ยวมาดิ
ได้ได้ได้
ว่าตัวนี้ เดี๋ยวเราปิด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  มาเลยครับบาดนีพี่น้องครับ กินผัดกะเพรา คนตัวดำเลี้ยงวันนี้ คนตัวดำเลี้ยง
แซ่บเลยครับแซ่บแซ่บขนาดนี้ครับ
ดึง ดึงเม็ดออกโซนาดู กินบ่ได้ได้กินโอ้ยโคตรหนวด กินแล้วมันสิบ่ง่วงบ่น้อง
เออบอบอ
กินแล้วสิบ่ง่วงบ่
ไปได้ไปได้ไปได้
ไปกินกาแฟอีกแล้ว
มาได้ได้ได้
เอายังบ่ได้กินเลยกาแฟยังบ่ได้กินเลย
อืม เดี๋ยวไปหากินกาแฟก่อน
กินกาแฟใส่
แม่นแม่นนี่ละตรงนี้ละ
เปิด โอ้ยบ่กินแต่ลืมต้นบ่ได้ไปไปกินอยู่พุ่นก็ได้
อืม อ่า ได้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 
กลางทางพุ่นเนาะ
ได้
แต่น้องร่องเนาะ
อ่าได้ได้ได้
เออไปพาไปเขาเลย
นางรองเลย วิ่งวิ่งนำเด้อเดี๋ยวผมจะวิ่งตามเด้อ
สาว สาวสวยๆเซเว่นสาวสวยๆเลย
ได้
พาไปเลย
ได้ได้ได้
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนน้องอยู่ไหน
นางรองนางรองครับ
บ่บ้านบ้านโตนะไหม
มันโต
บ้านบ้านบ้านเกิดนะไหม
<laughs> สาแก้วครับสาแก้ว
เอ้าตัวประมาณคนสุรินทร์บ่
บอ
เอ้า เขา
เห็นแต่ตัวดำแต่แม่นคนสุรินทร์เด้
โอ้ยเกือบเป็นเขาว่าเขามีนเซได้เนี่ย
<laughs>
เอากินกินดึงแมสโลกมันกินบ่ได้โอ้ยหมอนี่เว้ย
อายแม่
อะไรวะ เอาน้องไม่อีหลีวะ กินกิน
มาเด้อครับมาเด้อครับมาเด้อ
ปัด ปัด
เอาเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มเดินทางแล้วครับ ปลายทางอุบลนะครับผม วันนี้ก็ได้ได้มาเป็น มือสมัครเล่นในการถ่ายครั้งแรกนะครับอาจจะติดติดขัดขัดหน่อย โดนนะครับโดน โดนค่าจ้างมายี่สิบบาท <laughs> นี่ครับไปแล้วลูกพี่ ครับ อาจจะไม่มีแต่ที่สวยงามนะครับ แต่มันอาจจะดังนิดๆหน่อยๆ มา นี่รถปูนนะครับไม่ใช่ฟาสแปดฟาสเก้า ที่พักผ่อนก็ยังพอมีอยู่นะครับ อาจจะเป็นเฉพาะตอนกลางวันก็ได้ จะเป็นพวกร้านอาหารปลาแม่น้ำ เอ่อไก่ย่างอะไรพวกนี้ครับส่วนมาก กุ้ง อะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่มีอะไรมากเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังว่าครับโควิด แต่ก็ถ้าเป็นตอนกลางวันก็จะมี คนที่เขาขับรถผ่านมาเขาแวะเช็คอินเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ลำตะคอง อาจจะมีไม่มากเหมือนเมื่อก่อน ช่วงนี้เศรษฐกิจก็นะครับ แต่ก็ยังเป็นที่ที่พักผ่อนสำหรับคนเดินทางจะกลับบ้านทางอีสานบ้านเรานะครับเนาะ นะครับ ก็จะประมาณนี้ ทางด่วนก็ใกล้จะเสร็จแล้วแต่ก็ยังไม่เปิดใช้งานรออีกสักหน่อยนะ กลับบ้านคงจะสะดวกสบายขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ คงต้องไม่มา <laughs> วิ่งแข่งขันกันกับรถบรรทุกแล้วนะครับเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนั้น เงียบๆหน่อยตอนกลางคืน สถานก็สวยไหมครับ อาจจะเห็นความสวยไม่เท่าผมแต่ผมคิดว่า ก็จุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดชมวิวที่ใช้ได้เลยครับ นี่ ลูกพี่ก็ไปเร็วน่าดูเลย ไม่รอ เออสมัครเล่นอย่างผมเลย <laughs> ตามไม่ทันเลยครับตอนนี้ ตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้ครับ แต่ถ้าอยากจะให้ดีนะต้องช่วงดึกๆหน่อยครับบรรยากาศจะเย็นสบายมาก ก็จะมี สำหรับรถบรรทุกนะครับก็จะมีขึ้นเนินนิดๆหน่อยๆ ก็ประมาณเขา เป็นไงบ้าง ก็ ประมาณนี้ครับลำตะคอง ถ้าอยากได้สัมผัสความสวยกับบรรยากาศเย็นๆสบายพักผ่อนก็ตอนกลางวันแนะนำครับแนะนำ ขับรถกลับบ้านก็สามารถแวะพักเช็คอินได้ เป็นไงครับ เป็นไงกันบ้างครับ ปลายทางอุบลคืนนี้ก็คงจะไม่ถึงแล้วครับ <laughs> สัมผัสได้ถึงความง่วงแล้วครับ นี่ก็เป็นจุดชมวิวที่หนึ่งที่เขามาจอด เช็คดูอ่างเก็บน้ำลำตะคองกันนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางวันเราจะมองเห็นน้ำมองเห็นเขื่อนเห็นอ่าง กว้างก็พอประมาณชาวประมงที่เขากำลังหาปลากันอยู่ก็ซ้ายมือเนี่ยครับ ถ้าตอนกลางคืนมันก็จะไม่ค่อยมองเห็นอะไร แต่ผมอยากจะพามาชมบรรยากาศ เป็น จุดจุดหนึ่งที่ได้รับลมเย็นๆนี่ครับ นั่นก็ลูกพี่ครับตามมาทันแล้ว อืมก็ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดจอดพักรถสำหรับรถเล็กนะครับ ก็จะมีร้านอาหาร พวกปลาแม่น้ำกุ้ง อ่า อะไรหลายๆอย่างส้มตำเชิญแวะได้นะครับ ตรงนี้ จุดพักรถของลำตะคองนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ออกจากลำตะคองมาแป๊บหนึ่ง เราก็ จะเริ่มต้น เข้าสู่ถนนสายสองสี่ อ่า บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ตรงนี้ผ่านไม่ได้เลยลูกพี่ผม <laughs> แม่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  ไม่รู้ว่าผ่านได้ไหมเนี่ยลูกพี่เนี่ย ผ่านทีไรแม่ รู้นะครับรู้นะผมรู้นะว่าทุกคนอ่ะที่ขับรถบรรทุกก็ก็รู้เหมือนกันนะครับที่ขับเส้นอีสานเนี่ย ไม่รู้ทำไมผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอก แต่ว่าพวงมาลัยช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมีนะสายนี้ แต่นึงก็จะถึงเส้นเลี้ยวไปสองสี่แล้ว ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลูกพี่จะผ่านได้หรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาเล่ากันบอกกันมาผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีหรอกมันจะต้องตอนดึกๆ นะครับบรรยากาศอำเภอสีคิ้ว ก็จะประมาณว่า มืดๆหน่อยนะช่วงนี้เอ๊ะทำไมมันมืดๆเนี่ยวันนี้ ทุกทีมันก็ไม่มืดขนาดนี้นะ นะนะครับ จังหวัดไหน จังหวัดใคร จังหวัดมันก็ตรงนี้จังเลยเนี่ย พวงมาลัยมันก็ไม่ค่อยสวยนะ เอ๊ะหรือว่าพวงมาลัยสวย โอ้ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันเลยเนี่ย เอาละครับ ตรงนี้ ไม่รู้ชอบอะไรนักหนาตรงนี้ โอ้โห ทางแถวนี้ก็นะ ว่าอะไรนะครับ อันนี้ก็จะจอดพักรถหน่อย ปั๊มปตทนี่ไง ก็ จอดพักรถก่อนครับ เรา ไม่รีบมากอันตราย ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อความปลอดภัย อืม อืมเอาแล้ว แหมคิดว่าจะจอดตรงนั้นผมก็ ตื่นเต้นเลยผมเนี่ย ตื่นเต้นไปเลยนะ พี่ๆ จะพาจอดซะตรงนั้นเนี่ยผมนี่ตื่นเต้นเลย นี่ขนาดไม่รู้เรื่องนะ ผมตื่นเต้นเลย <laughs> อ่า ว่าไงลูกพี่ จอดซื้อพวงมาลัยป่ะ
แก้วแก้วแก้ว ไปเข้าห้องน้ำจะเข้าไป